สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีที่ตั้งโชว์หน้าบ้านนะครับผม บอนสีบอนเก่าบอนโบราณต่างๆ นั่นเหมาะสำหรับ เอาไว้ตกแต่งหน้าบ้านนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะมีความโดดเด่นยิ่งนักนะครับผมอย่างเช่นบอนสีฮกหลงเป็นต้นนะครับผม สำหรับบอนสีฮกหลงนั้น ถ้าเป็นกอใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับผมมันจะสวยสะดุดตายิ่งนักนะครับผมเมื่อเราเอามาวางหลาย ๆ กอติดกันนะครับผมจะเป็นสีชมพูเป่งเลยนะครับผม อันนี้คือตรงบริเวณหน้าบ้านผมนะครับผมเป็นบ้านสวนซึ่ง จัดแบบเรียบง่ายนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าปกติแล้วผมก็จะปลูกบอนสีที่เป็นฟอร์มกออยู่แล้วนะครับผมเนาะ เมื่อกอไหนที่ยังไม่ได้ขายนะครับผมเนาะผมก็จะเอามาตั้งตกแต่งบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งเป็นเสริมความร่มเย็นและก็ความสวยสะดุดตา ในบ้านเรานะครับผม ไม่ว่าจะมองไกลๆหรือมองใกล้ๆ คนที่ผ่านไปผ่านมาก็สะดุดตายิ่งนักนะครับผม ที่ผมชอบปลูกบอนสีฮกหลงที่เป็นกอใหญ่ๆนั้น ก็เพราะว่ามาไกลๆจะสวยสะดุดกว่าใครเลยนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับไม้ด่างต่างๆ นั่น นี่คือกวักมรกตด่างนะครับผมสำหรับกวักมรกตด่างนั้นเมื่อเทียบกับบอนสีนั้นจะต้นเล็กไปเลยนะครับผม แม้กระทั่งบอนสีนางไหมนั้นก็สามารถที่จะเลี้ยงคู่กันได้ดีนะครับผมสำหรับไม้นอกตู้นะครับผม นี่ครับมองไปก็เป็นแถวสวยงามสะดุดตายิ่งนักนะครับผม อันนี้คือไม้ด่างนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ จะบ่ค่อยเป็นกอเร็วคืออย่างบอนสีนะครับผมเนาะเพราะว่าบอนสีนั้นมันจะแตกกอได้ดีกว่านะครับผมมีการ แบ่งเซลล์ได้ง่ายนะครับผม ฉะนั้นใครที่อยากตกแต่งหน้าบ้านนะครับผมอันนี้จะนำมาเป็นไอเดียสำหรับคนที่ชอบบอนสีนะครับผมสำหรับบอนสีนั้นถ้าใครขยายพันธุ์ได้ครับเป็นรายได้เสริมไปอีกทางหนึ่งนะครับผมที่ผมทำเป็นฟอร์มกอไว้นี้ ถ้าใครจะเอาไปเลี้ยงโตไปแยกไปขยายก็ได้เนื่องจากมีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแต่ละต้นนะครับ โดยเฉพาะบอนสีหัวใจมังกรกระถางนี่นะครับผมทุกท่านเป็นอย่างที่สุดยอดนะครับผมถ้าใครชอบไม้ใบใหญ่ๆ นั่นบ่ควรพลาดเลยนะครับผมต้นนี้ก็แนะนำเลยนะครับผม สำหรับต้นนี้ก็ถือว่าหายากสุดๆคือกันนะครับผม สำหรับไม้ชั้นในนั้นจะเป็นไม้พื้นใบสีเขียวนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นถุงเงินถุงทองตัวผู้นะครับผมซึ่งเป็นไม้ตัวหนึ่งที่ เสริม ดวงวันเกิดได้ดีนะครับผมซึ่งผมเกิดวันพฤหัสบดีอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็เลยหาไม้ตัวนี้มาปลูกคู่กันกับถุงเงินถุงทองตัวเมียนะครับผมเนาะจะช่วยเสริมในด้านความอุดมสมบูรณ์ และก็มีโชคลาภด้วยนะครับผม อันนี้คือกวักใบโพด่างนะครับผมอันนี้เป็นด่างน้อยนะครับผม อันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อเสริมประดับหน้าบ้านนะครับผมทุกท่าน อันนี้มีความเชื่อว่า กวักเงินกวักทองนะครับผมทุกท่าน สำหรับไม้ด่างที่ผมชอบนั้นจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมเนื่องจากเพิ่นมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมทุกท่านซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไม้ตัวนี้นะครับเสริมเรื่องเมตตามหานิยมดีมากๆนะครับผมสำหรับไม้ด่างตัวนี้ผมก็เลยอนุรักษ์ไว้ต่อเนื่องเลยนะครับ เลี้ยงไม้บ้านๆก็จริงนะครับผมแต่ว่าเป็นไม้ที่แข็งแรงสามารถที่จะ ตั้งโชว์ได้นะครับผมทุกท่านมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกไม้เทพต่างๆนั้น จะดูแต่ละทีต้องไปเปิดตู้ดูนะครับผมทุกท่านเพิ่นก็เลยจะหันมาเลี้ยงไม้นอกตู้ ไม้โบราณต่างๆ นั้นเพื่อว่าจะได้ไปตั้งโชว์นะครับผม สำหรับใครที่อยากเลี้ยงไม้เทพๆแต่ว่าอยากเลี้ยงนอกตู้นั้นต้องหาเลือกไม้ไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์แบบนี้นะครับจะเลี้ยงต่อเนื่องได้นะครับผมแต่ถ้าต้นแบบ baby ไม่แนะนำนะครับผม นี่คือต้น baby เอามาเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับผมกว่าจะโตได้จะรอดเลยไม่รอดเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นไม้ในตู้แล้วออกมานอกตู้นะครับ จะเหลือใบน้อยมากนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นใครอยากเลี้ยงไม้เทพเลี้ยงนอกตู้นั้นต้องขอจัดไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์ไปเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์และก็คอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ